ตับบุกบุกนะ เปล่า ไม่ตรงนี้นะตับตับใครตับ นั่นก็ได้
เราไปบุกไป
<laughs> เอาช่วยกันคิด โอ้
เอาเอามอไซค์ไปไหนเนี่ย เอาไปตามเจ้าของเขาบอก
ครับ
พี่ไม่โทรหาชิดอ่ะ
<laughs>
พอแค่เช่นรับโทรศัพท์ดีอาชิตนี่
เออทำยังไงท่านเอาช่วยกันคิด ไปเนี่ย
เลยเรามันก็รู้
เราไม่รู้
โอเคนะ
โอ้ยช้างเรามีปัญญาไปไหมเนี่ยช้างนี่ฮะ
เราเจ้า
เรามีปัญญาช้างไปได้ไหมนี่
ไม่ได้หรอก
อ๋อ โอ้ยช้างอะเจ้าของไม่อยู่ฮะ
เอาช่างเจ้า เอาสร้าง
ฮะ
คือสร้างได้ก็ได้
ทำยังไง ช่วยกันคิดเรามีความสามารถเอาช้างไปได้ไหมนี่
ไม่ได้เลย
มีช้างแต่ไม่มีควาน
อืม
ก็ขโมยไปอ่ะ
ไม่ขโมยหรอก
ทำไม
กลัว
<laughs>
ช้างไม่เคยจับ ใครจะไปเชื่อมัน ตีนใหญ่ช้าง
เจอช้างแต่ไม่มีปัญญาอยู่ข้างทางเราไง เราจะไปยังไงเจอช้างนี่ ฮะ
ช้างไม่ใช่ควานมันไม่ได้กลัวอะไรหรอก
ฮะ ก็ช้างอยู่ต่อหน้าต่อตานี่ เอาไป
มาแล้ว
หารสองไป ไม่หลายนะฮะ ไม่กลัว
กลัว ผมมันกลัวช้างตัวเมียนะท่าน
เหรอ
แต่ช้างตัวผู้ไม่เคยกลัว แต่ช้างตัวเมียไม่รู้กลัว
เอ้าทำยังไงทีนี้งานเข้าเลยเจอช้างแต่ไม่มีปัญญาเอาไปเอ้า ทำไงพี่น้อง ไม่หารสองไง เอาไหม ท่านก็ครึ่งหนึ่งหรือเอา ท่านเจ็ดสิบผมสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ไม่รู้จักวิธีจับแบบไหน
<laughs>
ไม่เคยจับตัวเมียเนาะ ไม่รู้จะจับแบบไหนเข้าแบบไหน
แล้วเราจะ
เข้าทางหลัง
เจอช้างนะครับแต่ไม่มีความสามารถเอาช้างไปได้นะครับ
เอ๊ะควานเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยทำไง
โอ้ ไหนมีไหม โอ้เราไป ทำยังไงดีนี่
บ้านกันเลยคนก็ดี
เจอช้างครับแต่ไม่มีความสามารถเอาไปได้ทำยังไงท่านผู้ชม นี่ ว่าเอาอ้อยมาล่อให้กินก่อนท่าน ฮะ เรามีอะไรให้กินไหม
มีอ้อยเยอะแยะ
มีอ้อยบ่ไหน เออเอาอ้อยมาล่อให้กินหน่อยเพื่อจะได้ใจเย็นทำความรู้จักกันก่อนนะ อ๋อทำความรู้จักทำความคุ้นเคยกันก่อนครับ เนาะ โอ้โห ไป อืม อืม
เรื่องเมรถต้มนะ
โอ้ ฮะ
ยังเราต้มไม่มีการถ่ายรูป
เดี๋ยวเรียกเอาให้อ้อยให้ช้างกินก่อนท่าน
เรียกเรียกเรียกไหมเนี่ย
โยนโยม เอา อ้อยให้ช้างกินก่อนค่อยว่ากันไหมโยนให้เลยครับท่าน เออเอา จะได้ทำความรู้จักกันก่อน นี่ นะครับ
โอ้
อืม
กรอบ
เออ โอ้ทำความรู้จักกันก่อนนะครับทำความคุ้นเคยกันก่อน จะได้
เป๊ะ
นะครับ
โอ้ย
กรอบเองเลยล่ะลึบ
โอ้
รูดเลย
อร่อยไหม
โอ้ยคันน้ำตาลแต่มันเกเกได้ก็มันอร่อยอยู่แล้ว
ไหนเอา ทำไงต่อ
เออคิดไม่ออกเหมือนกันนี่
ช่วยกันคิด คิดไม่ออก เจอช้างแต่ไม่มีปัญญา เอาช้างไปได้
พี่อ้อย
โอ้มีอ้อยรถหนึ่งอีกมีอ้อยเต็มรถเลยครับเราทำยังไงกัน อยู่จุดนี้กี่เชือกนี่ วู้นี่ก็ช้างเหมือนกันตัวท่านนี่
ช้างช้างทั้งนั้นเลย
วู้แล้วช้างทำไมเยอะจังเนี่ย เนาะมาเดี๋ยวพาไปดูช้างก่อนนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ ดูเออแล้ว เอา นี่ก็ช้างครับ วู้ อืม นี่ช้าง วู้ นี่ก็ช้าง โอ้นี่ก็ช้าง โอ้นู่นก็ช้างครับ โอ้กี่เชือกเลยนี่หนึ่งเชือก นะครับ สองเชือก สาม สองเชือกสามเชือก อุ้ยสี่เชือกงาขาวๆนู่นครับ นู่น มีทั้งหมดสี่เชือกทำไงปะ
ที่โดบนี่
นั่นแหละยังว่าอยู่นี่ไหน ตัวนี้นะ
ใช่ไหม
เออซีดอนนี่ ทำไงเอาอ้อยมาให้กินก่อนปะ ค่อยว่ากันไหม อู้
แล้วมาอ้อยมาหน่อยแล้ว
เออ
จะถอยรถก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ได้ ทำยังไง
<laughs>
โอ้ควานเขียวพายุงแล้วงานนี้ จะถอยรถไปช้าง
จะถอย เออจะไปข้างหน้า
จะกลับรถก็กลับไม่ได้
จะไปหน้าก็ช้างนะครับ
เออ
เรา จะถอยหลังก็ช้างทีนี้
เออ
เออ นี่จะในบ้านนี้พี่น้อง
เออ
ซอยกันแน่
จะกลับก็ไม่ได้
โอ้
ไปก็ไม่ได้แล้ววันนี้
จะไปข้างหน้าก็ช้างจะถอยหลังก็ช้าง เราก็ขโมยสิครับท่าน
โมยเลย
ฮะ มากันกี่คนคนละเชือกไหวไหม <laughs> มากันเออท่าน พอดีเลยเรามาสี่คน สี่เชือก คนละเชือกเลยฮะ
มาตัวงานนู่นนะผม
ไหนคุณเอาตัวงานไหน
ดูแล
บอ นู่นนะ อู้ เอา เอาอ้อยให้ก่อน ค่อยว่ากันใหม่ เว้ย เออโยนให้เลยครับท่านเออขออนุญาตโยนให้เด้อ ชื่ออะไรช้างนี่ อืม ทำไงท่านช่วยคิดอ่ะ ฮะพ่อค้า ฮะมีช้างแต่ไม่มีปัญญาไปได้พวกเราทำไง เห็นช้างตัวนี้ครับโอ้ไทยเลยว่า พลายออมสินไหมพุ่นหูจักซื้อสร้างนะ ออมสินบ่นี่โอ้ โอ้น่าจะเป็นออมสินแน่เนี่ยครับนี่ โอ้ นะครับพุ่นไพดินจาพุ่นอยู่ฝั่งพุ่นครับ ยะ แล้วท่านผู้ชมทำไมรู้จักชื่อช้างนี่ งานเข้า ไพลินโอ้ มีคนมีท่านผู้ชมรู้จักด้วยถ้ารู้จักนี้เราจะขโมยไปได้ยังไงนี่ นะครับ อ่ะนู่น ฝั่งนู้นก็อีกเชือกครับโยกหัวอยู่รอฝั่งนู้นครับนู่น ช้างนะโอ้รู้จักด้วยพลายดอยปุ่น ยะ โอ้ไหนพลายดอยอยู่ไหน เช็คชื่อหน่อย ปุ่นพลายดอยอยู่ปุ่น นะครับ นู่นพลายดอย โยกหัวรอ แต่ไม่มีปัญญาเข้าไป นะครับได้ อืมเอากินอ้อยรอก่อน ไปก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้เราทำไงท่านเดินกลับ ว่าน่ะ ช่วยหนูคิดอ่ะช่วยกันคิดอ่ะ ฮะ
นี่จะเอาไอ้ลงไว้เนี่ย
ลงตรงไหนยังไง
ตรงนี้เลย
<laughs>
ไหนแต่ไปใช้ดู
เอาเอาไปจอยเอา เอาวางแผนจะทำยังไงกันคิด ไปข้างหน้าก็ไม่ได้เจอช้าง ถอยหลังก็ไม่ได้
นี่รอยเขาถอยอยู่เนาะ
โอ้เออ
ลอยมานี่
โซ่มันถึงไหนตัวนี้
ไม่รู้แล้วไปวัดดูอ่ะ <laughs> เอาไปวัดดูทำไง เออช้างอะไรนั่น ไม่ใช่วัวหรอก
โอ้ถอยได้อยู่
เออ
ถึงนี้นะ
ไปได้อยู่
โอ้แล้วก็ปล่อยลงลงตรงนี้
เออ
ปล่อยลงตรงนี้
เอายังไงบอก
ครับ
ถ้างั้นก็ลงนั่นก่อน
แล้ว ก็แจ้งเขาโอ้ยลงตรงนั้นนิดหน่อยเนาะ
เออ เออครับ
โอเค
เอาวางแผนอย่างนั้น โอ้ว่าแต่จะวางแผนออก โอ้ ช่วยกันคิดนะครับตอนนี้
คิดว่าจะนอนอยู่นี่
<laughs> เจอช้างแต่ไม่มีความสามารถเอาช้างไปได้นะครับ นี่ โอ้นะครับ ไปติดต่อ ยังไงนี่งานเข้าเลย นะครับเจอช้างอยู่สี่เชือก คนมาสี่คนนะครับ แต่ก็ไม่มีความสามารถเอาช้างไปได้นะครับ มีแต่อาหารมาให้กิน อ้อยนะครับโอ้โห
เอามีดลงมาก่อนเด้อมีดหาย
เต็มรถเลยครับ
ไม่ลงลง
นะครับ อืม
โยนลงล่างไปก้อนเชือกนี่ ใช่ไหมใช่
เหลือเหลืออยู่รถหนึ่งนะครับ
ฮะ
ใช่ไหม
เหลืออยู่รถหนึ่งนะครับ
ใช่
เหลือ
ฝากท่านผู้ใหญ่ ช่วยได้นะครับ อีกรถหนึ่งนะครับ
โอ้
ช่วยหน่อยครับ
อีกรถหนึ่ง
ครับ
อันนี้
ได้ไหม
เท่าไหร่ครับนี่
ได้
อันนี้พันคะแนนครับ
โอ้เต็มรถนี้พันคะแนนครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยว
อัดเต็มที่เลยครับ
โอ้ หมดนี้ครับพันคะแนน ครับ โอ
เอาไปลง้ฝั่งนู้นบ่
พอดีนะครับช้างสี่เชือกพันคะแนนนี้ก็น่าจะกินได้หลายวัน
ไม่เอาลงนู้นก่อนแล้วก็กลับหัวแล้วถอยตูดไปนู่นน่ะ
นะครับ เออ ใช่ถอย
ก็โยนไปข้างๆนี่เลยง่าย
ถอยไปลงนู้นก่อนแล้วก็กลับรถแล้วก็ถอยตูดเข้าไปนู่น
เออใช่ครับผมอ่ะ
ไม่หรอก
ถูก
โยนลงไปเลย
ไม่ไม่ถูกแล้วครับท่านเขาพูดถูกแล้วมันจะลงง่าย
มันดึงลงว่างข้างหลัง
ครับผม เออถอยไปถอยไปก่อนมันลงเราลงก่อนได้ประมาณสัก
ถอยไปลงนู่น
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยไปลงนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ก็โยนลงนี่เลยเหรอ
ฮะ
โยนลงนี่เลยข้างๆ
ไม่ตรงกองหญ้าข้างๆตรง
นั้นมันมีกองหญ้าข้างหน้าดิ
ใกล้ๆไง
เนี่ยท่านเป็นหอยวัดวัดเอง
อืม เฮ้ยแต่อย่ารถเข้าเด้อติดตัวใครตัวมันได้ถ้ารถติดอ่ะ
ไม่ถอยไปตรงนู้น ถอยไปลงตรงนู้นก่อนนะรถมันเบา
<laughs> เออ ฮะ
ถอยบอกมาตรงนี้ก่อนบอก
นี่ถอยมาตรงนี้ก่อน
ลงตรงนี้ก่อนไม่ดีวะแล้วก็ถอยไป
<laughs> มาด้วย
นี่มาถอยมาลงเฉยๆเนี่ย
เรามาด้วยกันไหมเนี่ย โอ้นะครับ เจอช้างนะครับ แต่ติดต่อเจ้าของไม่ได้ติดต่อพี่ควานไม่ได้น้องควานไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่า นะครับ พี่ควานน่าจะเข้าไปในบ้านนะครับ อีกอย่างติดต่อไม่ได้เพราะว่าได้ข่าวว่านะครับโทรศัพท์น้องควานนะครับพี่ควานตกน้ำทั้งสองเครื่อง พอมาปุ๊บก็ไม่เจอพี่ควานครับเจอแต่ช้างครับ พี่ควานโทรศัพท์พังครับ <laughs> ติดต่อไม่ได้นะครับ ทางนี้ทางนั้นเราเข้ามาแล้วครับ เออ ก็มีแต่จะ เอาหญ้าลงเออเอาอ้อยลงนะครับ เอาอ้อยลง
ไปไปไป
เออ นะครับ
ไปตรงมาตรงมาขึ้นล้อตรง
เออ
ตรงขึ้นล้อ เอา ลงนี่ไม่ใช่ตอนเนี้ย
ครับ ตรงนี้แหละขึ้นล้อขึ้นล้อครับท่าน
นี่ ลงตรงนี้เลยเนี่ย
ขึ้นล้อ
จะดึงลากลงตรงนี้เนี่ย
อืม โอเคนะครับ
มาตรงนี้นะ
โอ้
เออหลัง
นะครับขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับที่ให้ควานเขียวนำอ้อยมาให้กับครอบครัว
ไปไปไป
นะครับ
ได้นะ
กระแตนะครับแล้วก็ยายกระแตแล้วก็จะมี
ตรงตรงขึ้นล้อตรงพอพอ
นะครับ ออมสิน
พอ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 
นะครับ ออมสินนะครับเชือกนี้นะครับแล้วก็จะมีไพลินนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับแล้วก็จะมีพลายดอยนะครับ อ๋อนะครับ ประกาศควานช้างอยู่ไหน ใครดูอยู่ฝากบอกมาไถ่ตัวช้าง คืนด้วยถือด่วน <laughs> ครับ ประกาศบอกผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศได้ประกาศเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะครับ อืม อ่ะ ไหนควานเขียวขอโยน ท่านครับ เอาเอาอ้อยมาให้สักกำหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตโยนให้ช้างกินหน่อย เออ โอ้ อ่ะเอาไปให้ด้วยก็ได้ครับเอา โอ้จะได้อุ่นๆใจ อืม นะครับ อึ๊บเออ นะครับ โอ้ อุ้ยแมง โอ้อร่อยไหมออมสิน นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชมนะครับ เอ่อ เรามาดีนะครับ เรามาดีนะครับ เราเจตนาดีนะครับ เอาอ้อยมาให้แต่ไม่เจอพี่ควานนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่เจอพี่ควานเจอแต่ช้างนะครับ พี่ควานก็ติดต่อ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์พัง นะครับ ทั้งสองเครื่องตกน้ำทั้งสองเครื่องนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ช้างที่อยู่จุดนี้นะครับ ก็ นะครับ สี่เชือกก็เป็นช้างตกงานทั้งสี่เชือกเลยนะครับ
ไม่เป็นไรลงตรงนี้เลยเดี๋ยวมันจะโดนกัน
อืม
ต้องออกครับ
อืม โอ้ อืม โอ้ได้ทีมงานมาใหม่อีกสองท่านนะครับ เดี๋ยวที่มาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปถาม โอ้ ครับ ไอ้สองท่านนี้ มาใหม่เนาะ มามาตอนเช้าก็ท่านนี้มาคนหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับ
ท่านนี้ก็โอ้ได้สามท่านเลยทีนี้ อ่าได้มามือสามมือสี่นะครับ
ครับ
โอ้
อันนี้อันนี้มือ
อะไรครับ
มือไม่ทบที่ครับ
มือแบบ
มือด้วนด้วนสองครับ
โอ้
เรื่องอะไรเนี่ยมัน
ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ โอเคโอเคครับ
ได้สุด
เออใช่ เออ ครับ เออ เออเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ พ่อค้านะครับ โอ้ เดี๋ยวเราลงเสร็จเราค่อยไปบอกเนาะ เพื่อความสบายใจดีกว่า อืม
ลงสดไปบอก
<laughs> เราเอาอ้อยลงเสร็จนะครับเราก็ ไปบอกพี่ควานนะครับ น้องควานว่าเราเอาอ้อยไปลงไว้แล้วนะครับที่ช้างนะครับ อ๋อก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับ อ้อยนะครับ โอ้
โอ้ยมีทีนี้น้อยโว้ ดำใหญ่เด้อ
ยังแน่น
ตัดตั้งแต่บ่ายสามแล้วนี่
โอ้
โอ้
โอ้ หมายความว่ายังเหลืออีกรถหนึ่งใช่ไหมครับ
เรือรถหนึ่งครับ
โอ
เรือเต็มเลย
้ โอ้
ไม่มีไม่มีอ้อยอ่อนเลย
เออ นะครับ เดี๋ยวรถหนึ่งไว้ของโมเมวะนี่โมเมใกล้หมดแล้วเด้อพรุ่งนี้เซฟไว้โมเมแล้วครับนี่
โอ้โมเมกินอ้อยอร่อยอร่อยอร่อย
เออฮะอันนี้อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะนี่
อร่อย
โอ้ยเหลืออีกรถเอาค่ะหุ้น นี่ผู้ใหญ่ใจดีจะเอาอีกแล้วนี่ ฮะ
เออกินได้เยอะ
ให้โมเม ให้โมเมกินได้ถ้าประมาณนี้นะควานเขียวว่าอย่างน้อยได้อาทิตย์หนึ่งนะครับโมเมนะครับ ได้เต็มเลยครับอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่
อาทิตย์หนึ่งไม่อยู่หรอก
นะครับอันนี้สี่เชือกถ้าสี่เชือกนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณ
รถใหญ่นี่สิบวันแน่นอนเลย
สี่ห้าวันนะครับ โอ้ เต็ม ผู้ใหญ่ใจบุญถามมาเต็มประมาณนี้ใช่ไหมครับเที่ยวหลัง
ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เลย
ครับ
อ๋อ
แต่จะไม่อ้อยจะสวยกว่านี้นะจะมีอ้อยอ่อนเยอะ
อ๋อนะครับ
ครับจะมีอ้อยอ่อนเยอะ
เอา
ต้นอ่อนเยอะ
โอ้ <laughs> เออครับ โอ้เยอะมากๆนะครับ นี่คือข้อดีเป็นอ้อยเหมานะครับโอ้มาแล้วมาแล้วใครมาแล้ว โอ้ โอ้ ใครมาแล้วโอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เอาข้าวครับผม
ฮะ
เอาข้าว
โอ้มาแล้วที เอ้าเกือบขโมยช้างไปแล้วครับท่าน
โอ้ตกใจรถอะไรครับวะ
โอ้ตกใจเหมือนกันครับโอ้พี่ควานตกใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เออพอดีเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้ยเกือบดับรถก่อนก็ได้
กำลัง ครับครับครับ
ผมเกือบขโมยช้างไปแล้ว โอ้นะครับ <laughs> พอดีจะติดต่อก็ติดต่อไม่ได้
โทรศัพท์มันจมไปว่ายน้ำครับ
ไปว่ายน้ำ
ครับหัดว่ายน้ำ
โอ้ นะครับโทรศัพท์ ไม่ไม่เอาไปลงนึงขึ้นหนึ่งไว้ครับถอยรถตรงนี้แล้วก็ลงตรงกระแตด้วยเนาะหรือยังไงหรือจะลงนี่หมด
ลงลงลงนี่บอกได้ครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวผมคนไปเองก็ได้
โอเคพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญคิดถึง ครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย
ทุก
ไม่ลงนี่
ทุกที่ทุกเวลาไหมนี่
เอ่อถูกครับผมเพราะเมื่อกี้เพิ่งเสร็จงานเมื่อกี้ก็วิ่ง
เพราะว่า
วิ่งไปเอากับข้าวที่บ้านนะครับ
ครับ
ครับไปเอาน้ำ
อ๋อนะครับ เราก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงว่าในความคิดนะครับ
ครับครับ
ว่าจะลงนี้แล้วก็จะวิ่งรถไปบอกอยู่บ้านเพราะว่าจะติดต่อไม่ได้โทรศัพท์พังใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับครับไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำโอ้
แช่น้ำสามคืนสามวัน
<laughs> ไปขออนุญาต ให้เอาอ้อยไปให้ไพลินไพดอยปะ โอ้นะครับ
เดี๋ยวผมเอาแบตเตอรี่ก่อน
นี่แบตผมอ่ะ เดี๋ยวผมถือให้
โอ้ดูให้
ครับใช่เพราะว่าคุณแบกอ้อยดิ
คือผมมาแล้วผมลืมแบตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยปัจจุบัน
นั่นโทรไม่ได้อีกทีนี้ นะครับโอ้ ขโมยควานดีกว่า <laughs> มาแล้วนึกว่าใครจะมาลักช้างเนาะ ก็งงเหมือนกันครับพี่ควานงงเหมือนกันว่ารถอะไรมาวะ โอ้ไม่ได้เตรียมกัน
อะไรเนี่ยอันให้ตัวใดก่อน
เอาออมสินก่อนก็ได้ครับอ่ะ
เอาไปเลยครับสวัสดีเลยสวยครับ
อ่าเมื่อกี้ผมให้ไปแล้ว
ดีก่อนสวย
อ๋อนะครับ นี่นะครับ ออมสิน <laughs> เดินอ่ะเอาไปให้ เออให้นี่ก่อนแล้วก็จะเดินเอาไปให้นู่นใหม่ป่ะป่ะผมผมไปได้ไหม
ไปไปเลยครับไป เดี๋ยวผมให้คนให้อีกรอบมาเลยครับมาให้เรา
อ๋อ อ๋อเราไป ให้นะครับไพลินอีกนะครับเพราะว่าผมก็ไม่กล้าเดินผ่านนะครับ
เดี๋ยวย่าก็แบ่งเป็นกอง
โอ
เราโยนรอบหนึ่งทุ่มครับ
้ นะครับ
เอาสวัสดีครับอาจารย์นะวันนั้นเลยนะ
โอ้แมงเยอะมากครับท่านผู้ชม โอ้โหมาจุดนี้ อันนี้ไพลินนะครับ โอ
ของหวานของห้วาน
ไพลิน เออมีผู้ใหญ่ใจบุญคิดถึงนะครับเป็นห่วง นะครับอันนี้ไพลินนะครับ อืม นี่พลายดอยโอ้โหยุงเยอะมากครับท่านผู้ชม
ครับเลย
อันนี้พลายดอย โอ้โหยุงเยอะมากครับ
ขอสู้ครับเลย
พลายดอย ครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีคิดถึงนะครับให้ควานเขียวนำอ้อยมาให้ครับ นี่นะครับอู้ นะครับ
ของหวานนานๆ
ของหวานนะครับนานๆได้กินที นะครับ เป็นช้างตกงานทั้งสี่เชือกนะครับที่อยู่จุดนี้นะครับท่านผู้ชมทางนี้ทางนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะครับ นะครับที่ให้ควานเขียวนำอ้อยนะครับมาให้กับครอบครัว ที่อยู่จุดนี้ครับสี่เชือกนะครับ โอ้บุญนำพามานะครับ อืม อันนี้พลายดอยนะครับ ยุงเยอะมากก็พี่ควาน อ่ะอ่ะ โอ้มาถูกที่ถูกเวลาพี่ควานนี่ว่าจะ
ช่วงแวะเข้าบ้านพอดีครับจุน
นะ ไม่กำลังนัดกันแล้วว่ามากันสี่คนนะครับว่าจะเอาคนละเชือกขโมยนะครับ <laughs> ว่าจะขโมยคนละเชือกนะครับ เลือกกันแล้วควานจอยว่าเอาเชือกไหนเลือกเลยโอ้ยผมเอาช้างงาแหละช้างตัวเมียผมไม่ชอบกว่า นะครับ
ไม่เรื่องเอาพี่ใหญ่ไปบ้างอ่ะ
เออไม่เลือกเอาซีโดเออออมสินหน่อยนี่ เออนะครับ ซีโดออมสินนะครับท่านผู้ชมนี้ อืม โอเค
เอาจะเป็นกันนามุนะครับ
เออ ต้องถอยรถนี้เนาะแล้วก็ต้องไม่มีคนไปดูทาง
ครับแค่พุ่งขึ้นเพราะว่าเวลาขึ้นมันจะ
หนึ่ง
รอข้างหลังตรงนี้อาจจะลอยล่ะอาจจะฟรีครับ
อืม
พยายามเบียดฝั่งนี้ไปเยอะๆอย่าไปข้างนู้น
ต้องต้อง
มันจะปัดเวลาฟรีล่ะ
โอ้ต้องพุ่ง
ให้ให้ฟรีปัดบุรีโลก็ได้กี่
โอ้อันตราย
เวลามันฟรีปุ๊บมันเป็นไอ้ดินแข็งๆนะครับ
อ่า
แล้วท้ายมันปัดเลยครับ
อ๋อ ท่านเอ่อคิดดูว่าจะกินได้กี่วันนี่
ขึ้นแบบ โอ้
สถานการณ์แบบนี้
โอ้ได้หลายวันครับ
ฮะ
ผมว่าของผมนี่
ตักลงในพื้น
ตกมันแน่นอนครับ
<laughs> แน่นอน
ออมสินนี่ไม่พลาดนะครับ
ก็สี่เชือกน่าจะกินได้หลายวันเนาะ
ครับออมสินนี่รอแต่จังหวะ
เออ
เต็มตัว
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบนะครับ มีความหมายมากนะครับกับช้างที่รอความเมตตา
โอ้ครับ
รอความเมตตา ทางนี้ทั้งนั้นลำพังควานเขียวก็นะครับ มาไม่ถึง แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับที่ให้ควานเขียวนะครับ นำอ้อยมาให้กับครอบครัวนี้เขาเรียกว่าบุญนำพานะครับก็เป็นช่วงถูกที่ถูก เวลานะครับใช่ไหมครับพี่ควาน
ครับ
เป็นยังไงเอาขอพูดหน่อยเดี๋ยวว่าควานเขียวพูดเองเออเองให้พี่ควานสัมภาษณ์พี่ควานหน่อย
ครับ ครับผม
เออครับ <laughs> โอ้
<laughs> ผมกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผม
ครับ
อ่าก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็มีแต่คำขอบคุณนี่แหละครับ
เออ ขอบคุณแล้วขอบคุณ
อีกครับผม
ครับนี่นะ
ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับผม
ครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับสู้ๆครับพี่ควานั
คร บผมสู้ๆครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณพี่ควาน
ขอบคุณควานเขียวด้วยนะครับ แล้วก็พี่อ้วนพี่อ้วน
อ่ะ พี่อ้วนอ๋อที่เอา
ครับที่เป็นสะพานบุญให้ครั้งนี้นะครับ
เอาเอากล้วยมาให้ตอนเช้าโอเคขอบคุณคร
ใช่ครับผมครับขอบคุณครับผมครับ ครั
บขอับคุณครับสู้ๆครับ
บ ครับ
นี่นะครับใครที่อยาก ติดตามนะครับหรือติดตามให้กำลังใจช่องอะไรครับ
เอ่อเห็นน้องบอกว่าไอ้ซีดอออมสิน Elephant ครับ
โอ้ซีโรออมสิน Elephant นะ
ครับผม
ครับนี่นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็ติดตามให้กำลังใจครอบครัวนี้ได้ครับซีดอ
ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ห้าสิบสองคนครับ
ออมสิน <laughs> โอ้ห้าสิบสองท่านห้าสิบสอง sub
ครับผม
โอ้ควานเขียวว่าแต่ห้าพันนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับพี่ควานครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวครับ ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว นะครับไปยังไงพี่ควานช่วยบอกทางหน่อย
ต้องมาใช่
โอเคนะครับก็ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจขอบคุณ
ถอยแล้วถอยเลยหักเลย
ทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจ
อ่ะไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมไปบอกทาง
นะครับ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับก็ ที่ขาดมาได้ครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะครับที่ให้ควานเขียว มาเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับก็คำจาคำใดอาจจะพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษ ขออภัยมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณและขอบคุณอีกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ